สามราศีรายรับดีเงินเข้ารัวรัวรัวหมดห่วงปัญหาเรื่องการเงินคือราศีอะไรไปดูดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีกุมการเงินค่อนข้างน่าพอใจรายรับมีเข้ามาหลายทางส่วนรายจ่ายยังคุ้มพอไหวราศีพฤษภการเงินรายรับใกล้กลับมาดีอีกครั้งรออีกนิดส่วนรายจ่ายคุมได้น่าพอใจราศีธนูการเงินแม้รายรับจะมากกว่ารายจ่ายชัดเจนแต่ควรใช้จ่ายอย่างเหมาะสมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
แผ่นทองวัดแชกงหมิว วัดดังในฮ่องกง ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ชื่อว่าการหมุนกังหันกลับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี พกแผ่นทองไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เสริมสิริมงคลชีวิตและเรียกทรัพย์เงินแสนเงินล้าน สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า